ตักกินเลยนะฮะ
พริกแห้งสิบห้าเม็ดอะ
บวกความเผ็ดของกะเพราด้วย
อยากให้กล้องได้กิน
สวัสดีค่ะทุกคน ตามใจปากวันนี้เราจะมาทำ
เปิดคลิปเลยเหรอ
อืม เปิดเลย เรียวๆ เราจะมาทำผัดมาม่าพริกแห้งใส่คอหมูนะคะทุกคน เมนูที่กินบ่อยอีกแล้วเวอร์ แล้วก็อร่อยมากๆเวอร์
เปิดเหรอ
ยังไม่ได้กินเลยอิ่มแล้วเหรอ อ่ะ มาดูกันว่าเราจะทำยังไงแต่โบจะบอกว่าใส่ใบกะเพรามันหอมมากเลยนะ หอมแบบผัดกะเพราอ่ะเออสำหรับวัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีวัตถุดิบหลักเลยก็คือมาม่า รสชาติไหนก็ได้ แต่ว่าเรากินรสชาตินี้เพราะว่าเราชอบความเปรี้ยวความหวานความเผ็ดของมันนะ แล้วก็กระเทียม ผักบุ้ง กะเพรานะคะ แล้วก็คอหมูย่าง คอหมูสิยังไม่ย่าง เออ นั่นแหละ
อืม
ปูจะบอกว่าใส่คอหมูนี่คือ the best มากนะทุกคน แล้วก็เครื่องปรุงก็มีผงนัวพริกแห้งแล้วก็น้ำตาลปึกนะคะทุกคน
พริกแห้ง
โอเค เรามาเริ่มกันเลยหั่นกระเทียมให้เป็นแว่นแบบนี้นะคะทุกคน เพราะว่าเวลาเอาไปผัดอ่ะ มันอร่อยมากๆเลย กินกับกระเทียมก็คือแซ่บเด้อ รสชาติของเราวันนี้ก็จะเน้นไปทางเผ็ดเลย เผ็ดหอมไปเลยน้ำเดือดแล้วนะทุกคน อันดับต่อไปแล้วก็จะลวกผักบุ้งก่อนนะจ๊ะ อ่ะพอลวกผักเสร็จปุ๊บเราก็มาลวกมาม่าต่อเลยนะคะทุกคน มาม่าที่เราใช้วันนี้ก็สามห่อจุกๆไปเลยจ้า
ไวๆ
เสร็จแล้วจ้า น่ากินมากทุกคน คือหอมไปถึงดาวอังคารเลยครับ เวอร์ไหม เวอร์ อย่าให้กล้องมีกลิ่นมากตอนนี้ ไป เราจะทำการเทใส่
ขาด
ถาดของเราแล้ว ว้าว เชื่อไหมทุกคนว่า เรากินทีละเท่านี้เลยนะ ไม่ได้กินทีละจาน เหมือนคนอื่น เหมือนชาวบ้านชาวช่องนะ
กินครั้งละสี่ห่อ
เออ เรากินทีละถาดไปเลยจ้า
เข้าไป เอาเอา
เอาเอาละบอลไปนี่
เอาเอาเลยบ่
<laughs> เสร็จแล้วนะคะทุกคนชื่ออะไรนะ ผัดมาม่า
กะเพราพริกแห้ง
กะเพราพริกแห้งใส่
ไม่ต้องใส่อะไรแล้ว
คอหมูย่าง
อืมเริ่มแล้วนะ
ชิม
เริ่มชิมคอหมูย่างกัน
เนี่ยกระเทียมอย่างเงี้ยทุกคนพอมาผัดกับมาม่ามันอร่อยมากเลยนะ อืม
เนื้อหมูมัน ดูดดำทุกรสชาติเข้ามา
รู้สึกว่าครั้งนี้เราจะผิดพลาดตรงกะเพราเพราะว่าปกติอะกะเพราเราจะเยอะกว่านี้ แต่ว่าก็นี่ก็รู้สึกว่ามันหอมแล้วนะ โอ้ควันฉุยเลย
เผ็ดร้อน
เผ็ดร้อนมากทุกคน
เผ็ดร้อนจากพริกแห้ง
อืม อืม
โอ้เผ็ดจริง นี่ใส่พริกไปกี่เม็ดเนี่ย
ไม่ได้นับเลย ประมาณสิบห้าพริกแห้งสิบห้าเม็ดอะ นี
บวกบวกค่วาม บวกความเผ็ดของกะเพราด้วย
เผ็ดๆหอมๆเนาะ เพราะว่าปกติอะ จะกินแต่นี่ไงจะกินแต่ว่าผัดผัดใส่มาม่าอะไรอย่างเงี้ยไง เดี๋ยวหากระเทียมก่อนนะ ขอช้อนหน่อยจ้ะ คำนี้จะใส่แบบว่า คอหมู กระเทียม ผักบุ้ง มาม่าแล้วก็พริกแห้งไปเลย นี่
ร้อนๆเส้นนุ่มๆ
เออเส้นมาม่านุ่มมากทุกคน ไวๆสิไม่ใช่มาม่า นี่
เราทำให้เส้นมันนุ่มเพราะว่าหลังจากที่เราลวกแล้วเราต้องแช่น้ำแช่น้ำเย็น เพื่อให้เส้นมันหนึบขึ้น
อืม
เพื่อเอามาผัดอีกรอบหนึ่งมันจะได้ไม่เละ
ลืมการกินผัดมาม่าแบบเก่าไปเลย
ผัดอย่างนี้บ่อยๆไม่ดีนะฮะเปลืองกระเทียม
ใช้กระเทียมเยอะจริงโบแกะไปประมาณสองหัวแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งอ่ะอืม นี่ทุกคน อยากให้กล้องได้กิน อืม
เมนูแซ่บๆ เป็นอารมณ์แบบว่าผัดมาม่าขี้เมาอย่างเงี้ย
เอออร่อยมากทุกคน อยากให้ไปลอง โอ้เผ็ดว่ะ แซ่บเลยอ่ะ ก็สำหรับเมนูนี้นะคะทุกคนคือเราไม่สามารถที่กินหมดในครั้งเดียวได้นะอันนี้คือผัดไว้กินหลายมื้อเนาะ อืมนั่นแหละ
ทั้งวันมันเนี่ย
ทั้งวัน ก็ใครอยากกินก็ไปทำตามได้นะคะทุกคนอร่อยมากจริงๆผัดมาม่าพริกแห้ง ใส่คอหมูย่างหรือใครอยากใส่อะไรก็แล้วแต่ อืม พี่วอมหยุดกินไม่ได้เลยตอนนี้โบแสบปากมากเลยพริกน่าจะถ้าใครไม่กินเผ็ดก็ลดปริมาณพริกแห้งลง หน่อยก็ดี
ใส่ให้มันมีกลิ่นก็พอสักเม็ดสองเม็ด
อืม เพราะว่าเนี่ยเราใส่แต่พริกแห้งเราไม่ใส่พริกสดเลยนะคะทุกคนอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะเมนูนี้ก็อร่อยมากๆเลยนะคะ
ใช่ หอม
อืม
อร่อย นุ่ม
ก็สำหรับใครที่มีคำถามอยากถามว่าเราทำอะไรยังไงถ้าดูไม่ทันก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เดี๋ยวบุ๋มมาตอบนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าเราจะมากับเมนูไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ดี เหงื่อแตกกินยังไงเหงื่อแตก
บ๊ายบาย มันเผ็ดมากเลยอ่ะพี่ว่าจะเผ็ดขนาดเนี้ย